ถ้าเป็นวินจริงๆนะผมผมจะได้ไปถามถามถูกตัว
ไปถามเลยไปถามเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวนะอ่าทะเบียนรถป๋าเอาเดี๋ยวถามก่อนดิ อ่าเดี๋ยวป๋าถามก่อนถามก่อนถามก่อน
ถามอะไรอีกแล้ว
ฮะ
จะถามอะไรอีก
ไม่ใช่ไอ้ที่ป๋าบอกว่าเป็นของรองประสิทธิ์ใช่ไหม
เออ
เออแล้วรองประสิทธิ์เขาบอกว่ายังไงเขาเขาบอกว่าไง
อ่ะแล้วคุณมายุ่งอะไรกับผมอ่ะ
ไม่ใช่ก็ก็ป๋ามาไล่ผมไงอันนี้มันก็หน้าบ้านผมเหมือนกันผมอยู่ซ่องกัน
บ้านคุณอยู่ตรงไหนคุณไม่รู้จักผมเหรอ
เออก็เนี่ยถ้ารู้จักตังกวยอ่ะรู้จักตังกวยอ่ะเออ
ฮะ โอ้ยมันน้องผม
นั่นแหละก็น้องไง
ผมเห็นคุณมาตั้งนานแล้ว
แล้วป๋า
แม
คือมันแบ่งกันวิ่งใช่ไหม
่ แบบนี้คุณก็ต้องมาเข้าวีนให้ถูกต้อง
เออก็นี่เลยก็ก็จะได้
ไม่ใช่คุณมาทำอย่างนี้มันไม่ใช่
คือถ้าใครเป็นหัวหน้าวินผมจะได้ไปคุยกับเขาไง
เออ เห็นหน้าก็รู้แล้วไม่ต้องบอกหรอกตั้ง
เออ
ปีแล้ว
นั่นแหละ
เดินไปเดินมาไม่อยากจะพูดก็จะบอกให้รู้ว่าเอออันนี้มันเป็นวินนะ
เออเออถ้าเป็นของรองประสิทธิ์ผมก็จะได้ไปหารองประสิทธิ์ไง
เออไปหาเขาเลย
เออเออเอานะไปเป็นวินเขาบอกเป็นวินนะนะเออ
ไปเลย เออ
ก็ไม่เป็นไรเนาะอ่าไม่เราไม่ได้ทะเลาะกันนะเพียงแต่ว่าผมมาสอบถามเฉย
เขาบอกรู้ใจคุยมาบอกเห็นหน้าเราตั้งนานแล้วขายดอกก็รู้จักผมเปล่า
ๆเออ ครับ
เท่านั้นแหละ
ทุกคนมันรู้จักกันหมดเลยในคลองนี้จริงๆอะน้ำใจมันต้องมีคือวิ่งด้วยกันน่ะใช่ปะ
เออ ไม่ใช่วินแค่คุณต้องมาเข้าวินให้มันถูกต้อง
อ่ะก็มาเข้าผมไม่รู้ว่าหัวหน้าวินคือใครไง
เออผมเนี่ยหัวหน้าวิน
เออก็ตะกี้นี่ป๋าบอกว่าเป็นของรองประสิทธิ์ใช่ป่ะ
ของเราประสิทธิ์อ่ะ
ฮะ
ผมรองของเราประสิทธิ์จากผมเป็นหัวหน้าวินตรงนี้
เออเดี๋ยวผมจะได้ไปถามรองประสิทธิ์นะ
เออไปถามเขาเลย
โอเคป๋าโอเคเออ
เข้าไปถามเขาเลย
ได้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 นะจริงๆนะรถแท็กซี่เขาไม่ให้จัดเป็นวินน่ะครับมันต้อง
อันนั้นคุณก็ต้องไปคุยกับเขา
เออนั่นแหละ
เออ
ก็จะได้จะได้รู้ไงว่าตำรวจเป็นคนมาจัดวินใช่ป่ะ
เออเออไปถามเขาเลยไปคุยเขาเลย
อ่า วันนี้ป๋าป๋าเป็นพี่ชายของตังกวยนะ
เออ
เออโอเค เออรู้กันรู้กันป๋าไม่มีอะไร
เออเออ
นะครับเออ คือเอ่อถ้าเป็นการจอดปากซอยเนี่ยคือผมออกมาจากบ้านจะเอาสักเที่ยวหนึ่งแล้วป๋าไม่จอดปากซอยป๋าก็ไม่ให้ผมจอดใช่ไหม
ก็บอกแล้วคุณต้องมาเข้าร่วมแล้วอับสมมตินะพูดนะนะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อนผมเต็มเลยเนี่ยแต่เนี่ย
อ่าอ่า
เฮ้ยขอเที่ยววะ แล้วสามสี่คันก็จอดรอน่ะ
ครับครับ
ทำไง
ครับ เออ
ใจนะ
ครับผมได้ครับป๋าได้ครับโอเคเดี๋ยวจะไปถามรองประสิทธิ์ดู
เออไปถามเลยไปถามดูเลย
เออนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวไม่เป็นไรครับ ก็ถ้ารถแท็กซี่จอดจอดวินนะครับอ่าก็ว่ากันนะครับ นะ คันนี้นะครับ เขียวเหลืองเขียวเหลือง <laughs> อันนี้หน้าบ้านผมแต่ก็เป็นพี่ชายของของเพื่อนผมอ่ะเนี่ย <laughs> เป็นพี่ชายของเพื่อนผมนะครับ อ่าเขาเขาอย่างนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกเออ ไม่มีปัญหาอะไรกันแต่ผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าวินแค่นั้นเองนะฮะคือคือผมจะถามตั้งหลายหลายครั้งแล้วนะครับ เออผมจะถามตั้งหลายครั้งแล้วก็เหมือนกับ ทุกทุกคนที่มามา มาแวะรับผู้โดยสารตรงนี้มันจะมีปัญหากับคนเนี้ยนะครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปถาถามรองประสิทธิ์นะครับเขาบอกว่าเป็นของรองประสิทธิ์ นะรองประสิทธิ์คือใคร นะครับมาจัดวินแท็กซี่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วครับสถานีตำรวจบางปูนะครับ เออเพราะว่ามันบ้านบ้านเดียวกันแท้ๆนะครับมันเป็นบ้านเดียวกันนะครับ เออ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับบางปูนะครับสถานีตำรวจบางปู เขาใจเอะอะโวยวายอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆก็เออจริงๆตังกวยกับผมก็เป็นเพื่อนกันนะครับ อ๋อแต่ทีนี้ว่า ผมกับตังกวยนี่ไม่มีปัญหานะครับ อ่าแต่เห็นแท็กซี่หลายคันเขาบอกว่าแวะรับผู้โดยสารตรงนี้ไม่ได้ แล้วเขาจะไล่นะครับอ่าโดยใช้คำว่ามันเป็นวินถ้าจะวิ่งตรงนี้ต้องไปอะไรล่ะเหมือนกับเสียเงินเสียทองให้กับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออต้องติดต่อรองประสิทธิ์นะเออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งถึง ถึงแล้วครับตำรวจบางปูนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวถ้าในนั้นก็ไปแก้ปัญหากันเองนะครับ อ่าเพราะว่าพี่ชายตังกวยเขาบอกว่าไปให้ติดต่อรองประสิทธิ์นะครับ นะอ่าวินแท็กซี่วินแท็กซี่นะครับเขาบอกว่าเป็นวินนะ อ่า <laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเออเหมือนกับถิ่นใครถิ่นมันนะครับอืม ถ้าบ้านผมอยู่ตรงนี้แล้วผมทำมาหากินก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเอ่อหวงเป็นที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับ เออนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสอบถามที่ว่ารองประสิทธิ์คือใครนะครับ สถานีตำรวจบางปูนะครับ เออเพราะว่ามีมีแท็กซี่กล่าวอ้างว่าท่านเป็นหัวหน้าวินนะครับ อ่าเพราะนั้นก็ผมก็ต้องมาตามนะครับผมมาตามไม่ได้ทะเลาะกับคนขับรถแท็กซี่นะครับผมไม่ได้ทะเลาะกัน ฮ่า แต่ผมต้องการหาคนที่เป็นหัวหน้าวินนะครับ เอาแป๊บหนึ่งนะ ออกมาจากบ้านครับมันมันซอยบ้านตัวเองอะครับ <laughs> ซอยบ้านตัวเอง แต่ จอดว่าจะ เอาสักเที่ยวพอได้ค่ากาแฟ ครับผมไลฟ์สดอีกรองประสิทธิ์คือใครครับ รองประสิทธิ์ขอขอคุยกับรองประสิทธิ์หน่อย ครับ ฮะ
รองประสิทธิ์ไม่มี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผู้กอง พอดีมีแท็กซี่ พี่ชายของตังกวยนะ เออแล้วมาจอดมาจอดตรงนั้นเขาอ้างว่าของรองประสิทธิ์ที่อยู่บางปู
รองประสิทธิ์ไม่มี
อ่าเอาแล้วไม่มีทีนี้ว่าอย่างนี้ผู้กอง
จอดตรงไหนจอดตรงไหน
จอดตรงหน้าปากซอยเสาธง
แล้วยังไงต่อไม่เห็น
แล้วยังไงถ้าเกิดว่าไปตั้งวินกันน่ะโดยโดยคนขับแต่พี่ชายตังกวยไปอ้างว่า เป็นของรองประสิทธิ์
ไม่มีรองประสิทธิ์
อ่า อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีตั้งวินน่ะมันตั้งไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ผู้กองไอ้นี่เลยงั้นงั้นแจ้งความเลย
ใครไปตั้งวิน
เอาก็นั่นแหละพี่ชายตังกวยรถเขียวเหลือง
กี่คัน
อ่าเขามีเขาบอกว่าของเขาน่าจะจอดประจำคันเดียว
แต่พี่ชายพี่ไปจอด
เอาไม่ใช่ผมนี่ไปจอดตะกี้เนี่ยซึ่งรถเขาไม่อยู่แล้วเขามาไล่ผม
เหรอ เดี๋ยวต้องถามจราจร
เอาไม่ได้แล้วเอาตอนนี้เลยเอาจราจรไปเลยถ้าตะคือตั้งวินน่ะมันผิดกฎหมาย
มันบอกเป็นวินใช่ไหม
นะครับ มันเป็นวินเขาบอกว่าเป็นวิน
อ่าเดี๋ยวบอกให้จราจรไปดูดิ
เอาไปดูสิเอาเอาตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลย
ไป เออพี่ไปรอเลย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไปรอก็คือว่าเดี๋ยวผมจะวนไปดูอีกรอบนึง
อ่าอ่า
อ่านะเอาตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลย
โอเค เออ เอาเบอร์นั้นมา
นะ เอาเบอร์อะไรเบอร์แท็กซี่
เบอร์นู้น เบอร์คุณน่ะ
อ่าเบอร์เบอร์ผมเดี๋ยวผมขึ้น
ไม่ใช่อันนี้เบอร์ที่ว่าเขาโทรเขาโทรข่มขู่น่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นไปหา ไม่ใช่โทรแล้วไอ้นี่พูดต่อหน้ากันเลย
ไม่ไม่ อันก่อนน่ะมันยังจะจะได้ถามมันไปอีก
ไม่ใช่ดูที่ประจำวันมีที่ที่ลงไว้
มีใช่ไหมวันที่เท่าไหร่
ที่ลงไว้มีประจำวันอยู่ที่
วันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้
อู้ ทำไมความจำเสื่อมจังอ่ะ
<laughs> อะไร เดี๋ยวนะครับ เอ่อกับผู้กองคนนี้ผมสนิท <laughs> สนิทกันพอพูดเล่นกันอย่างนี้ครับไม่มี ไม่มีอะไรนะครับที่บางปูรู้จักทุกทุกคนครับรู้จักทุกคน แล้วเดี๋ยว วินมันต้องไม่มีครับ เออมันต้องไม่มีวินนะจะมาหวงที่สาธารณะอย่างนี้ไม่ได้ครับ ฝากไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ